สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ จะมาทำความสะอาดกระถางนะคะ กระถางเก่าๆนะคะ มองไม่เห็น ก็พอดีนะคะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน พอดีมีกระถางนะคะ กระถางเก่าๆ ที่ ไม่ได้ใช้นะคะ แต่มันยังสวยอยู่ ก็เลยจะเอามาล้างนะคะ ล้างแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วก็จะเอาไว้ปลูกไม้มงคลสวยๆไปฝากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่มาบ้านฟ้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาล้างกันนะคะ เปิดน้ำด้วยนะคะ เปิดน้ำใส่กะละมังนะคะ แล้วก็เอาแฟบนะคะ ใส่ในครุนะคะ ตีฟองก่อน ก็ล้างทีละใบนะคะ มันเยอะ ล้างทำความสะอาด รอบนอก ให้มันสะอาดนะคะ มันเป็นสีขาว แล้วมันอยู่กับ ปลูกต้นไม้ไว้ทีนี้ ต้นไม้มันโต โตเกินกระถางแล้ว ต้องเอาต้นไม้ออกนะคะ ก็เลยเอากระถางมาล้างให้สะอาด แล้วก็จะเอาไปผึ่งแดดนะคะ แล้วก็เอามาใช้ใหม่นะคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อกระถางใหม่ เป็นการ รีไซเคิลกระถางเก่ามาใช้ใหม่ แล้วก็ ให้มันสวยงามเหมือนของใหม่นะคะ นะ พอล้างไปแล้วมันก็เหมือนของใหม่เลยนะทุกคน นี่ล้างแล้วก็สวยนะคะ เมื่อกี้จากเก่าๆมันก็สวยงาม มาค่ะ ใครว่างๆมาช่วย ฟ้าใหม่ล้างนะคะ ได้ยินเสียงขัดไหมคะ มาจ้า มาช่วยกันล้าง อย่างน้อยเราก็ได้กระถางเนาะ ถึงมันจะเก่าเราก็มาล้างให้ มันใหม่นะคะ สวยงามได้เนาะ จากใบเก่าๆแบบนี้เมื่อกี้นะคะ เก่าๆดำๆ ตอนนี้พอเรามาล้างปุ๊บเห็นไหมคะ สะอาดข้างในก็สะอาดข้างนอกก็สะอาด สวยงามเหมือนเราได้กระถางใบใหม่มาใช้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ใบเก่า อันนี้ใบที่เราล้างเสร็จนะคะ ต่างกันนี่ไหมคะ อันนี้ยังไม่ล้างได้ล้าง อันนี้ล้างแล้ว เหมือนเราได้ของใหม่เลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ขัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ จะเอา ไปตากนะคะ เรียบร้อยแล้ว ล้าง ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไปตาก มาตากด้วยกันนะคะ ตากตรงนี้นะคะ อันนี้ถาด ถาดน่าจะตากไว้ ในนี้เลยนะคะอันนี้ถาดมัน อันนี้คือตัว กระถางที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็นำมาตากให้แห้งนะคะ ตากไว้ให้แห้งนะคะ อันนี้คือถาดมันที่ ล้างเอาไว้รองนะคะ อันนี้ตัวกระถางเก่านะคะล้างแล้วก็ใหม่นะคะทุกคนใหม่เอี่ยมสวยงามนะคะอันนี้ก็คือฐานรองมาแล้วก็วางอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็เราก็สามารถนำไปปลูก ต้นไม้ใหม่ได้นะคะเห็นไหมคะล้างเสร็จแล้วมันก็ สวยงามเหมือนของใหม่เลยเห็นไหมคะจากของเก่าๆนะคะที่เรา เก็บมานะคะแล้วก็สามารถล้างแล้วก็ นำไปใช้ใหม่นะคะเป็นการรีไซเคิล ของเก่าให้เป็นของใหม่นะคะเอาไว้ปลูกต้นไม้สวยงาม อันนี้ก็ ที่รองกระถางนะคะถาดรองกระถางนะคะจานรองเพื่อเวลาเรารดน้ำต้นไม้ไปมันจะได้ไม่เปียกพื้นหรือทำให้พื้นแฉะนะคะอันนี้คือจานรองกระถางนะคะ ใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตาก ผึ่งแดดไว้บนนี้นะคะ เอาไปตากแล้วก็ผึ่งแดดไว้ข้างบนนี้นะคะ ตากให้มันแห้งนะคะ ผึ่งแดดไว้ข้างบนนะคะ อันนี้ตัวฐาน เอาไปผึ่งแดดไว้ข้างบนนะคะ ตากไว้ข้างบน อันนี้คือจานรองนะคะ อันนี้ก็คือกระถางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้กระถางใหม่สวยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ การรีไซเคิล กระถางเก่านะคะ ที่ใช้มานานแล้วมาล้างให้สะอาดนะคะ ให้เป็นกระถางใหม่นะคะ สามารถทำให้เราได้กระถางที่ใหม่และสวยงามนะคะ รีไซเคิล นะกระถางเก่าให้เป็นกระถางใหม่ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย